เห็นด้วยมั้ยว่าดาราหน้าใหม่คนนี้หน้าเหมือนโบว์ เมลดา เห็นด้วยมั้ยเขาว่าหน้าเหมือนกัน พอล่าสุดจนมาร่วมงานกับครั้งแรกจึงทำให้แฟนๆสังกัดได้เห็นความขณะที่ระหว่างสองสาวอย่างโบว์ เมลดากับ โบว์ เมลดาจากวินช่อง 3และจูเน่และพิทยาจาก ค่ายที่กรงอย่างคลายกรง อย่างจังจังเพราะดูไปดูมาขนาดหน้าตาของทั้งคู่แอบคล้ายๆกันแบบเบาๆแต่แถมเนื้อเสียงเวลาพูดยิ่งถอดมันมาแบบเป๊ะๆจนอดจะแซวไม่ได้ว่าพี่สาวหรือน้องสาวพี่ๆสังกัด ราจากกันหรือเปล่า